สู้เลยนะปัจจัย เออซื้อที่ดินนี่ไม่ต้องโอนนะไม่ต้องมีเสียภาษีโอนที่ดินไม่ต้องประกันดอกเออ เอามาทำกันเถอะทำได้ง่ายง่ายง่าย รวยกันง่ายๆเออเอา เออโคเงินโคทองเนี่ยโอ้โหน่าอนุโมทนา หันไปดูแล้วชื่นใจเห็นลูกหลานกตัญญูก่อนจะรับปัจจัยสมเด็จราชโคเงินโคทอง แม้ในอยากจะแสดงความเป็นห่วงสักนิดนะไอ้ท่านที่ได้เก็บบัตรเรียนฟรีแล้วเนี่ยอย่าอ่านไปเดินไปนะท่านที่เคารพครับแสงไฟส่องตา เรามานั่งที่เก้าอี้แล้วอ่านเถอะเดินไปอ่านไปเดี๋ยวจะรวมท่านปัจจัยเป็นท่านเดียวกันจะลงผลรถให้พระเดือดร้อน ซื้อที่ดินทางนี้จ้ะดอกไม้ธูปเทียนทองประทัดใส่บาตรสตางค์ทางโน้น เติมน้ำมันตะเกียงโอ้โหมากน้อยไม่เป็นไรเออเออ เออสตางค์ทางเสียงตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่ในกระเป๋าจะไปคอยสตางค์เสี่ยงทายนี่ก็ได้หน้าโบสถ์นั่นแหละ เออจะเสี่ยงทายโชคเอาลอตเตอรี่ผ้าป่าลอยฟ้า ขอโชคดีตลอดการกุศลแม่สตางค์ทางนี้กระเบื้องเครื่องมุงบังด้านหน้า ทำบุญกระเบื้องด้านหน้านะถวายสังฆทานไปแล้ววัดทางปากพรมน้ำพระพุทธมนต์ ชื่นใจชื่นใจเอาโชคดีมีมงคล ใครจะรับสีแล้วสิปิดทองหลวงพ่อรับไม่ลาลา เลยเชิญครับที่ดินทางนี้แม่กำลังทางนี้นะมีแบงค์ใหญ่แม่แบงค์ย่อยแม่ได้เลยครับคุณพี่จะซื้อที่ดินสักกี่ตารางวาตารางวาละบาทเขียนชื่อเลยนะ ครับเชิญครับเชิญครับซื้อที่ดินนะครับถวายวัดศรีสำราญราชสำโรงกัน คนละแปลงสองแปลงจะมากจะน้อย จะร้อยสองร้อยตารางวาหรือไม่ไม่เป็นไร อย่าลืมนะโพเงินโพทอง นะพระคุณของท่านทั้งสองจะบูชาพระคุณแม่พระคุณพ่อท่านที่เคารพ น้ำใจไปมือเนี่ยโอ้โหเราเกิดมานี่ก็มีแม่มีพ่อด้วยกันทั้งนั้น ท่านทั้งสองนี่โอ้กว่าจะเลี้ยงดูเราเติบใหญ่ให้การศึกษา จบการศึกษาหางานหาการทำได้มีท่านคงเหน็ดเหนื่อยไม่ใช่เล็กน้อย โดยเฉพาะคุณแม่นี่นับตั้งแต่ปฏิสนธิเกิดก่อนอยู่ในท้อง เติมใจก็ยังดิ้นรนดุหักดุหักดุหักก็เตะถีบลุกออก ให้คุณแม่ได้เจ็บปวดเร่าร้อนน้ำตาไหล ท่านก็ไม่ได้โกรธไม่ได้พึ่งว่าอะไรกลับดีใจว่าลูกมันแข็งแรงดีฉันก็แรงนะโอ้นี่น้ำใจแม่ วันนี้เรามาดูน้ำใจลูกกันว่าว่ามันจะมีน้ำใจกันสักแค่ไหน ที่จะได้เผื่อแผ่น้ำใจบุญกุศลไปยังท่านทั้งสอง ท่านที่เคารพครับแหม พระคุณของแม่นั้นไม่ธรรมดานะครับทุกไม่หนักรักไม่รวมห่วงไม่เลิกเบิกไม่ยึดติดไม่แพ้ตายแทนลูกได้ ส่วนสงกรานต์นี่ไปบ้านโอ้ดีใจหน้าใหญ่เอาตังไปให้แม่แหละหนูทำงานได้ให้แม่สองพัน เล่นสงกรานต์กันซื้อเหล้าเมาเที่ยวนะครับ ขากลับไม่มีน้ำมันรถแม่ยืมสักพันก่อนแล้วงวดหน้าจะเอามาให้ใหม่โอ้โหน้ำใจลูกเจ้าพระคุณ ไอ้บางคนที่ขอคืนก่อนเลย แม่ก็ให้นะครับเหมือน เอ ที เอ็ม เนี่ยเห็นไหมพระคุณของท่าน เออทั้งสามภพยศต่างและท่านเปรียบไม่เทียบพระคุณแม่สุดแวหา ถึงจะอบอุ่นด้วยสุริยันและจันทราไม่มีอุ่นไปกว่ามารดาไทย ถึงจะมีนางฟ้ามาคู่ช่วยช่วยคุ้มกันไม่เทียบกับ สองตาแม่ที่แลมองถึงจะมีทานทิพย์หลั่งไหลมาให้ดื่มมันไม่ปลื้มคุณค่าเท่าทานผ่าน เนี่ยพระคุณของท่านเห็นไหม เอาเถอะนะ เสียบาทความแรงของเราละให้ลูกที่ท่านที่มีงานมีการทำแล้วเนี่ยนะ ก่อนประดับไปด้วยทรัพย์ปัจจัยเล็กน้อยยกขึ้นเหนือเหนือเจอเก้า เออพระก็ยังอนุโมทนานะว่าส่วนผู้ใดบำรุงบิดามารดาดีแล้วเนี่ยย่อมอยู่เป็นสุขเป็นมงคล มาตาปิตุอุปฐานังเอตัมมังคลมุตตมังเนี่ย เมื่อลูกได้ทำดีต่อแม่แล้วเนี่ยจะทำอะไรอะไรมันก็มีความสำเร็จเป็นที่มั่นที่หมาย ทำกันไว้จะจะโพเงินโพทองเนี่ยทำแล้วได้ประโยชน์
บารมีหลวงพ่อที่เป็นบันดาลให้คนโยมมีทองดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ด้านล่างโพเงินโพทองมาไว้ข้างบนถวายหลวงพ่อก่อนจะไปขอโชคลาภใบโพมาไว้ด้านบนโยมอย่าไปไว้ในถาดโยมนะ
นะ สังฆทานชุดต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ
รวยนะโยม
ใครจะซื้อที่ดินมาทางนี้ที่อื่นไม่มี
ถวายหลวงพ่อ
ใครจะสร้างกระเบื้องมาที่กองอำนวยการหลวงพ่อพัดที่อื่นไม่มี
อยากเรียนอยาก
ใครจะทำบุญพระป่าสิบสองนักจักรมาที่กองอำนวยการหลวงพ่อพัดที่อื่นไม่มี เรียนเชิญครับมาทางนี้ใครจะปิดทองหลวงพ่อพัดงานประจำปี
ปลูกต้น
มาทางนี้ที่อื่นไม่มีมีวัดศรี ที่เดียวนะครับหลวงพ่อพระวัดศรีสำราญราชบำรุง
พวงเงินโบทองนำขึ้นมาถวายหลวงพ่อเป็นต้นโพ
มามะมามา มามีมามะมาวัดศรีโชคดี
นะโยมนะ พวงเงินโบทองนำขึ้นมาไว้ต้นโพก่อนจะไปปิดทองหลวงพ่อ
มามีมามะมากันนะคะมามะมามี
ขอบารมีขอโชคขอลาภขอความสุขขอความเจริญขอความมั่ง
มาแล้วโชคดีมาแล้วรวยมาวันนี้มากันให้ถึงวันที่หนึ่งวันสุดท้าย
ปัจจัย
มากราบไหว้หลวงพ่อพระวัดศรีแล้วโชคดีวันที่สองรวย
เราจะได้ดูงานพอไว้ในทางโยมเอาไว้บนต้นโพนะโยมนะ
เดี๋ยวจะมาขอพรทางนี้เดี๋ยววันที่หนึ่งจะมีโชคดีนะเออเดี๋ยวไอ้วันที่สองวันที่หนึ่งนี่
ถวายหลวงพ่อเป็นต้นโพ
จะได้มีแนวทางโชค
นั่งกล้องถ่ายพระนะ
มาไหว้หลวงพ่อพระกราบขอพรท่านจะได้รับ guideline guideline
ถ่ายโยมอย่างเดียว
แนวทางแห่งความเป็นเศรษฐีนี่จะบังเกิดขึ้นที่วัดศรี
หลวงพี่ก็อยากติดกล้องเหมือนกันโยมนะ
สำราญราชบำรุงดีแล
ถ่ายหลวงพี่ก็ได้
แต่เขาเรียกว่าแนวทางเศรษฐีมาทางนี้เลยมาที่นี่ถามหลวงพ่อพระ
พอเงินทองโยมนะนำขึ้นมาถวายหลวงพ่อเป็นต้นโพ
ใครอยากพบเส้นทางเศรษฐี
อยากเรียนมีปัจจัยถวายหลวงพ่อซะหน่อย
องค์หลวงพ่อพระจะได้นำวิถีให้ท่านประสบความสำเร็จ
ท่านตั้งลำเลียงนะโยม
มากราบไหว้ขอพรกันสักคนละเล็กคนละน้อยมาเก็บเกี่ยวบุญกันตั้งแต่หน้าบานประตูเข้าสู่ลานบุญแล้ว
มีบาทอยู่นะครับแปดใบนะ
ถ้าหากว่าอยากจะสร้างที่ดินมาที่
รับไปเลยครับลอตเตอรี่รับไปเลยหนึ่งร้อยรับไปเลยหนึ่ง
อยากสร้างกระเบื้องมาที่อยากจะทำบุญ
ครับ ครับครับ เงินร้อยเนี่ยอาจเป็นล้านได้นะครับวันที่สอง
ก็มาที่หน้า
วันที่สองพฤษภาอาจจะแปลงเป็นล้านได้นะครับ
ที่
โชคดีนะครับโชคดี
โอ้โหหมด
อ้าวมากันไม่ขาดระยะนะครับลอตเตอรี่นะครับ
มีอาจารย์โกมาเตรียมรอนะเออควรจะมีผู้ติดติดเอาไว้ติดแล้วโชคดีครับเรียนเชิญพบกับอาจารย์โกครับ
เหลือใบเดียวเลยเหลือใบเดียวนะครับ อ้าวเชิญได้นะครับลอตเตอรี่ยังมีอยู่นะครับไม่ขาด ทำบุญร้อยบาทลอตเตอรี่หนึ่งเสี้ยวนะครับเดี๋ยวอีกสี่วันห้าวันนี่นะครับวันที่สอง วันที่สองลอตเตอรี่ออกนะครับ หวยออกวันที่สองนะครับวันที่หนึ่งวันกรรมกรนะครับหยุด พวกที่ทำงานเกี่ยวกับกรรมกรหยุดหมดไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ ทุกประเทศทั่วโลก ทำบุญร้อยหนึ่งนะก็มีลอตเตอรี่หนึ่งเสี้ยวนะครับ <laughs> ขอให้โชคดีนะครับโชคดีนะครับ อ่าโชคดีนะครับ เหลืออีกห้าวันนะครับอีกห้าวันหวยออกนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ เชิญนะครับเชิญมาร่วมงานบุญกับเรานะครับ
ซื้อกันเดี๋ยวนี้เลยครับ ตารางวาละหนึ่งบาท นะก็ขอเชิ กระเบื้องครับนี่กระเบื้องของห้างร้านบริษัท
อ่ายี่สิบบาทครับ
ปูนเขาจำหน่ายอยู่ทางด้านหน้านี่
อ่าใส่ข้อมือให้
ได้ทั้งหมดเขาถวาย
ไม่ไม่คล้องเองก็ให้เด็กก็ได้
ไม่เอากลับไป นะ มานี่มาบริการเรื่องกระเบื้องรายได้ทั้งหมดมอบให้วัดหมดครับไม่ได้เอากลับไปเลยครับเอาแต่บุญกลับบ้านนะทุกปีเขาจะเอาบุญกลับบ้านตลอด เอาเชิญครับเชิญมาที่มาแล้วรวย
ไม่ขาดสายนะครับศรัทธาญาติโยมไม่ขาดสายเชิญนะครับอ่าจบซะก่อนยกมือจบซะก่อนนะครับนั่นแหละครับใส่ไปในพานแล้วก็รับลอตเตอรี่ไปหนึ่งเสี้ยวนะคนที่ผู้หญิงด้วยรับไปหนึ่งเสี้ยวนะครับเอาอะไรนั้นห้าสิบบาทค่อยครับค่อยมีพระด้วยนะ พระด้วยนะครับถ้าทำร้อยได้ลอตเตอรี่หนึ่งเสี้ยวนั่นแหละครับคล้องคอเด็กไปเลยนะครับ ร้อยบาทร้อยบาทนะครับลอตเตอรี่หนึ่งเสี้ยวนะครับเชิญเชิญนะครับมาเพลิดเพลินกับงานบุญของเรานะครับ เชิญพุทธศาสนิกชนทุกคนมาเพลิดเพลินกับงานบุญของเรานะครับ
เรามีเจ้าหน้าที่ประดับตกแต่งดอกไม้ให้มันสวย
อ่าเชิญได้เลยนะครับร้อยบาทลอตเตอรี่หนึ่งเสี้ยวเอารับไปรับไปหนึ่งเสี้ยวนะครับเดี๋ยววันที่สองนี้นะครับท่านอาจจะโชคดีจากร้อยบาทอาจจะเป็นล้านนะเชิญนะครับพนมมือหน่อยพนมมือจบหน่อยนั่นละครับนั่นนะครับ เมื่อวานนี้ผมเจอพม่าพูดกับเขาเขาไม่เข้าใจ เลยก็ต้องแสดงท่าทางให้เขาดูว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้เขาพอรู้ อ่านั่นแหละครับ
แล้วก็ปีมาเมีย
รับไปเลยครับหนึ่งซองนะครับ
ฉลูนิดหน่อยไม่มากฉลูนิดหน่อยไม่มาก
อ่าผ้าป่าลอยฟ้าไม่ขาดสายเลยนะครับตอนนี้ผ้าป่าลอยฟ้านะครับหนึ่งร้อยนะฮะได้ลอตเตอรี่หนึ่งเสี้ยวนะครับ ใส่ซองไว้เรียบร้อยไปเปิดดูที่บ้านว่าเลขอะไรนะครับ
ไอ้เหี้ยดูหัวล้านเนี่ย
เชิญนะครับไม่ขาดสาย
เป็นบานแป๊บเลย
นะ
เป็นบานแป๊บ
กระเบื้องที่ดินจะอยู่
ให้ดูหัวล้านซะแล้ว
ครับทางด้านนี้นะครับมีผ้าป่าลอยฟ้าอย่างเดียวนะครับผ้าป่าลอยฟ้าอย่างเดียวกับทอยเหรียญเสี่ยงทายถ้ารายซ้ายมือผมก็มีพระ
วัดไหนทำมาเนี่ย ของวัดไหนอ่ะ
ก็มีถวายสังฆทานนะครับ
บอกว่า
เรื่องสังฆทานนี่สำคัญมากนะครับ ทำได้นะมีโอกาสก็ทำไปเลยทั้งสังฆทานสดสังฆทานแห้งนะอย่าลืมเด็ดขาดคือหลังจากทำสังฆทานแล้วก็แผ่กุศลนี้ไปให้กับเปตชนผู้ล่วงลับไปแล้วและก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอีกด้วยนะครับ อานิสงส์สังฆทานนั่นแหละครับ ท่านจะร่ำรวยทรัพย์มากมายภายภาคหน้า ท่านจะร่ำรวยสวยยิ่งสิ่งนานาเพราะว่าเป็นอานิสงส์ของสังฆทาน และเห็นท่านที่เสวยสุขอยู่ในยุคนี้ก็เพราะท่านมีจิตใจเลื่อมใสสร้างอ้าวขอทางให้รถหน่อยครับขอทางให้รถหน่อยครับ
ท่านพระมหาชัยพรเจ้าวาดวัดว่าไงหนูไป
ครับ ขอทางให้รถหน่อยนะครับรถรถขอทางหน่อยนะครับ
วัดเกษตรพัฒรามนะครับก็
อ้าวรับไปรับไปนะครับลอตเตอรี่หนึ่งซองนะทำบุญหนึ่งร้อยลอตเตอรี่หนึ่งซอง นะครับ เชิญนะครับมาอีกแล้วนะไม่ขาดสาย ไม่ขาดสายนะครับทำร้อยลอตเตอรี่หนึ่งซองนะครับ
ศรัทธาบริจาคเอาซื้อที่เลยนะเอามาทางนี้เลยครับทางนี้เลย เอาซองเหรอ
อ้าวไปเลยนะครับเอาไปให้เด็กคล้องคอนะครับ มีพระด้วยนะครับ มีพระด้วยคล้องคอนะครับ
นะ เอาเชิญครับเชิญได้เลยนะตารางวาละบาทนี้ครับ
อาจารย์เปลี่ยนแล้วนะครับอาจารย์วัดนกน้อยท่านเปลี่ยนแล้วนะครับองค์แรกนั่นเจิมอยู่นานนะครับ เจิมอยู่นานทีเดียวเป็นชั่วโมงนะครับเปลี่ยนแล้ว เงยหน้าผากขึ้นนะครับทุกท่านที่เจิมหน้าผาก เงยหน้าผากขึ้นแล้วก็เสยผมด้วยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะรองเท้าไม่ต้องถอดนะครับ
มีน้อยทำน้อยไม่มีอย่าไปสู้เขามัน
ทางนี้พระป่าลอยฟ้านะครับเชิญนะครับ เชิญมาร่วมงานบุญกับเรานะฮะพระป่าลอยฟ้านะครับทำบุญร้อยบาทลอตเตอรี่หนึ่งเที่ยวนะครับ วันที่สองวันที่สองหวยออกแล้ว ทำบุญร้อยบาทนะครับ ร้อยร้อยหนึ่งนะครับลอตเตอรี่เป็นหนึ่งเที่ยว มาเดี๋ยวเขาติดให้ฮะมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดให้ ใส่ไปในพานนั่นนะครับ ใส่ไปในพานก่อนมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดให้ครับอ้าวร้อยบาทรับลอตเตอรี่ไปเลยนะครับ
อย่าลืมนะครับ
โชคดีนะครับวันที่สองนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับจากร้อยอาจเป็นล้านบาทได้นะครับไม่แน่นะครับ ใส่ไปเลยหนูใส่ไปในพานนั่น แล้วก็ แล้วก็ลอตเตอรี่ไปหนึ่งเที่ยว ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปในพานเลยนั่นนะครับนั่นแหละโมทนาสาธุขอให้ท่านโชคดีโชคดีนะครับสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยนะครับ
ตัง
ก็มาร่วมกันว่า
อายะ
ทำวันบันนี้ทำบุญวันนี้ขอให้รวยนะครับจากลอตเตอรี่จากร้อยนะครับ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อาจจะเป็นล้านในวันที่สองพฤษภาคมนี้
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
มีตำแหน่งสูงขึ้นเลยเหรอวะเนี่ย
ขอน้อมนำถวาย
ทางด้านนี้นะครับ
เครื่องสังฆทาน
นะ รายนามท่านที่บริจาค
กับของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี
ซื้อที่ดินถวายวัดศรีสำราญใน้คืนวันนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
นะคือวันที่ ยี่สิบเจ็ดเมษายน
ขอพระภิกษุสงฆ์
เมษายนของเรานะครับ
จงโปรดรับ เครื่องสังฆทาน กับของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าของที่เจ้าของทาง ที่ข้าพเจ้าได้อาศัยอยู่ด้วย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
จะต้องได้รับโชคดีนะครับจากบารมี
เออ เออโยมทำทาง
พระที่
ใกล้ๆ
ว่านะครับ ใครมาถึงวัดศรีสำราญแล้วไม่ได้ปิดทองหลวงพ่อพัดก็เหมือนว่ามาไม่ถึงนะครับ ปิดทองหลวงพ่อพัดแล้วก็ ออกมาด้านนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับหลายจุดข้างในมีหลายจุดนะครับ แต่จุดที่เด่นชัดที่สุดคือตรงนี้พระป่าลอยฟ้านะครับ
โล
ทำบุญหนึ่งร้อยรับไปหนึ่งเสี้ยวลอตเตอรี่นะครับ
คุณโยมรอที่พักที่โยมของโยมด้านนี้ได้เลยนะ
ร้อยรับไปหนึ่งเสี้ยวนะครับ โชคดีนะครับขอให้โชคดีนะครับ ญาติดีครับครับ ครับขอให้โชคดีนะครับ อ้าวอธิษฐานก่อนนะครับ ยกมือจบขึ้นอธิษฐานก่อนนั่นแหละครับ